เอามาสัก ลูกนี่ตัวนี้ไปเอาขึ้นห้าเอง
ยัง
ลูกไก่
ถ่ายลงในเพจ มืดปะวะ ตัวนี้สองกิโลหกสองโลเจ็ดสองโลแปด ไอ้แจ้ ไซส์ใหญ่
ไม่มีคู่ซ้อมครับตอนนี้ครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ไม่มีคู่ซ้อมครับตอนนี้ครับ
เออ
ใหญ่เกิน
ไม่มีคู่นะครับ ใหญ่เกินไป ไอเยียนี่ก็สองกิโลสองโลห้าได้ยังท่านเนาะ
นะ
เยียนี่
สองห้าสองหก
สองห้าสองหก นี่ก็ใหญ่
ก็หัวดำ
หาวิชาไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปทำการแสดงกับตัวไหน
เหนือเรียกน้อยๆเลย
เออ สองแปดแล้วตัวนี้ ไม่มีที่ขังนะครับ จับมา เพิ่ม อยู่ในสภาพนี้ไปก่อน เออไอตัวนี้ความจริงเป็นเป็นไก่ดีนะครับทำพ่อพันธุ์ได้นะ ไอเทาเนี่ย ไม่รู้จะไปใส่กับตัวไหนตัว ตัวเมียตัวไหนนะ มีเยอะตัวเลือกเยอะนะครับ อันนี้เก่งเลยล่ะ เก่งเลย ตอนนี้กำลังผัดขนนะครับผัดขนใกล้จะเต็ม ไอตัวนี้ขาเจ็บ มันเจ็บขามันหายแล้วแต่มันมัน มันน่าจะไปเตะสุ่มเตะอะไรเตะเหล็ก ขามันเจ็บตั้งตั้งแต่ตอนยังไม่สู้ไก่ตัวนี้ หายเป็นปกติแต่ เหมือนข้อมันเหมือนกระดูกแตกครับ มันกระดูกแตก แล้ว ขามันไม่ไม่คืนสภาพเดิมแต่แต่เดินได้ปกตินะครับ ไอตัวนี้เป็นไก่ใน ไก่สุ่มใน เลี้ยงไว้ หูมวยนั่นแหละ เลยไว้ข้างนอก นี่ตัวนี้ทำเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนี่ยมีตัวเมียใส่นี่ ตัวเลือกเยอะ ของเรามันตัวเลือกเยอะ ถามมาดีมันก็ดีนะครับ ดีดีมากมาก ใช่ไหมทัด ไอตัวเทานี่ ตัวตัวเทาทำพ่อได้ใช่ไหม เออสบายมากเนาะ ถ้าสุทัศน์ชอบนี่คือว่าชอบทั้งประเทศอะ <laughs> สายตานี่เขาเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ดูไม่เคยพลาดนะครับ ไม่เคยพลาด โอเคครับผมถ่ายชมแค่นี้ครับ